สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดต มะม่วง ให้ดูค่ะ ตอนนั้น กำลังจะออกดอก ตอนนี้ออกดอกแล้ว นี่ครับพี่น้อง เขาน่าจะติดลูกเยอะนะคะ นี่ค่ะ ตอนนั้น อัปเดตให้ดูตอน เขากำลังจะแตก กิ่งออกดอกเนี้ย ตอนนี้เขาออกดอกอย่างนี้แล้วค่ะ เดี๋ยว ถ้าเกิดติดลูกมาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้อง อ๋ออันนี้ทำไม ตายเยอะแท้ เขาเป็นอะไรอ่ะเขาร้อนมากเหรอ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มะม่วง นะคะ ดูสิ เขาโดนแดดโดนลมแล้วเขาไม่มีแรงแล้วค่ะ เขาไม่มีแรงแล้วรอดูที่ออกมาใหม่เนี่ย ดูเขาแข็งแรงหน่อยนึงเพราะแต่ก่อนเขาไม่เคยโดนแดดพอเอามาวางกับแดดแล้วเขาก็ไม่มีแรง นี่ต้นมะกรูดค่ะ ต้นมะกรูดต้นโหระพา มะเขือ นี่ก็ต้นมะกรูดปลูกพร้อมกันแล้วค่ะแต่โตยากมะกรูดเนี่ย พี่น้องต้นมะลิเขาเริ่มออกดอกใหญ่แล้วนะคะ ตอนที่เอามาใหม่ๆอ่ะดอกเล็กนิดเดียวแต่ตอนนี้เริ่มใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยดูแลเขาอย่างดีเขาก็เลย ออกดอกเริ่มดอกใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง ดูสิ เดี๋ยวจะเพาะพันธุ์ขายนะใครอยากได้ ก็สั่งมานะเดี๋ยวจะเพาะขาย นี่ค่ะ นี่กำลังเพาะต้น นางกวักหยก ค่ะนางกวักหยก กำลังเพาะ ค่ะ นี่ก็ต้นมะกรูดปลูกยากค่ะที่เกาหลี มันไม่ใช่อากาศที่เมืองไทย ปลูกยากปลูกไม่ค่อยโต ดูสิ ดอก ประกาศห่อ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ไม่กิน ถ้าใครกินก็มาเก็บเอาแล้วกันนะคะนี่ต้นชะอมเริ่มโตแล้วค่ะ ต้นชะอมก็เริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้ว ต้นงาใหญ่ เก็บใบไปจิ้มน้ำพริกค่ะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากพี่น้องเอ๋ย อากาศร้อนมากค่ะ โบสถ์ ดูสิ บ้านอยู่ในหุบเขา นี่ค่ะ ไม่ได้ออกไปในเมืองกับเขาหรอกค่ะ อยู่แต่ในหุบเขานี่แหละค่ะ พี่น้องแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากเลย ก็มาอัปเดตมะม่วงให้ดูค่ะ ว่าเป็นไปถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็ออกลูกเห็น นี่เป็นมะม่วงสีแดงค่ะ เขาบอกว่ามะม่วงอเมริกา แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันใหม่นะคะ โอกาสหน้า